สวัสดีจ้า ทานข้าวจ้ะ วันนี้ทานเป็นข้าวต้มนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นจับฉ่ายนะจ๊ะ จับฉ่ายน้องชายเอามาฝากจ้ะ น้องชายให้หลานเอามาฝาก อร่อย อุ่นร้อนๆ คนขี้คร้านเป็นขี้คร้านแต่ มันนอนอยู่อย่างนี้เป็นครึ่งปีแล้วนะ มันไม่ทำงานอะ ใครเนี่ยเหรอก็เสียงแหกปากที่ลงคลิปวันนั้นอะ นอนนอนนั่งนั่งนอนอยู่อย่างเงี้ย ไม่ไปไหนไม่ทำอะไรมันครึ่งปีแล้ว คนเขาไปทำงานกันมันก็ไม่ไป คนเขาไปสวนมันก็ไม่ไป คนเขามีงานนู่นงานนี่ไปร่วมงานร่วมนี้ มันก็ไม่ไป มันก็อยู่อย่างเงี้ย เป็นปีเลย แล้วก็กินเหล้าแหกปากโวยวายหาเรื่องเดือดร้อนทำเรื่องเดือดร้อน หาเรื่องคนโน้นคนนี้ กัดอย่างกับหมา แล้วก็ไม่ไปไหน แล้วก็ไม่ทำอะไร คนอื่นเขาไปสวนเขาไปทำธุระเขาไปนู่นไปนี่กลับมาเขาก็อยู่ของเขาบ้านเขา แล้วมันก็อยู่อย่างเงี้ยทั้งวันเป็นปีแล้ว เห็นคนนั้นก็หมั่นไส้ เห็นคนนี้ก็หมั่นไส้ เห็นคนนั้นก็อิจฉา เห็นคนนี้ก็อิจฉา กัดเหมือนหมากัดคนนู้นคนนี้ สร้างปัญหาเดือดร้อนแหกปากไปทั่วทิศทั่วแดน นี่ นี่อยู่อย่างเงี้ย ว่าไม่มีลูกไม่มีเมียก็ว่าไม่มีลูกไม่มีเมียตัวคนเดียว ลูกก็มีเมียก็มีอะไรก็ไม่ทำวันๆรออยู่อย่างเงี้ย รออะไรก็ไม่รู้ หมาบ้าหมาขี้เรื้อนอะ อุ้ยโทรศัพท์ค้าง ไม่อายนะ มันหน้าด้านมากมันรู้จักอายอะ ลูกมันก็ไม่ใช่ปกตินะ ลูกมันไม่ปกติก็ไม่แปลกหรอกแล้วมันก็ไม่ปกติ ไม่เต็มบาท รู้จักคำว่าไม่เต็มบาทไหม คำว่าไม่เต็มบาทก็คือประสาท ประสาทแดกอะ ลูกก็เป็นใบ้ปัญญาอ่อน ตัวเองก็ไม่ใช่ปกติ ประสาทแดก ไม่เต็มบาท หาเรื่องคนนั้นคนนี้ไปทั่วกัดไปทั่วอิจฉาไปทั่วแล้วก็ไม่ทำอะไร วันๆนอนอยู่อยู่นะ แล้วมันก็ไม่อายแล้วมันก็หน้าด้านมากนะ ชาวบ้านชาวช่องกันทั่วรู้ทั้งทั่วหมู่บ้านทั่วหมู่บ้านเขารู้กันหมด แต่มันก็ไม่อายอะมึง โอ้โหมันด้านจริงบอกเลย ชาวบ้านเขารู้กันหมดไปถึงไหนเขาก็พูดไปถึงนั่นนะ ว่ามันไม่ทำงานทำการมันขี้เกียจวันๆนอนอยู่อย่างนี้ ลูกก็มีเมียก็มีแต่ไม่ทำอะไร ไปถึงไหนฉันไปถึงไหนเขาก็พูดไปถึงนั่นน่ะ แต่มันไม่ยอมไปไหนเลยไงมันก็นอนตายอยู่บ้านไงอะไรก็ไม่ทำที่ไหนก็ไม่ไปไง แล้วมันก็หน้าด้านหน้าด้านนะ กัดคนอื่นเขาไปทั่วอิจฉาเขาไปทั่ว ชีวิตมันอะ ประสาทไม่เต็มบาท คือมันอะ หวังกับลูกชายมันมาไม่เยอะ และพอดีเราก็มีลูกชายใช่ไหมแล้วมันก็หวังกับลูกชายมันไว้เยอะใช่ไหม แล้วทีเนี้ย ลูกชายมันอะไม่ได้ดังหวังเพราะว่าลูกชายมันเป็นใบ้แล้วก็ปัญญาอ่อน พูดไม่ได้ แล้วมันก็เลยสิ้นหวังมันก็เลยเหมือนอะไรตายอยากอะ <coughs> วันๆนอนตายไม่ไปไหนอะแล้วก็หน้าด้านหน้าด้านตัดกัดคนอื่นไปทั่วเลยอะ ด้านมากมึงบอกเลย ไม่ทำอะไรเลยนะจริงๆเลยนะ ที่ไหนก็ไม่ไปอะไรก็ไม่ทำจริงๆเลยนะ บอกเลย อย่าให้มันอ้าปากเชียว อ้าปากปุ๊บนี่กัดมึงไว้ละ เราอยู่ของเราดีๆอยู่ของเราเฉยๆคนโน้นคนนี้อยู่ดีๆเฉยๆนี่ไม่ได้นะ มันออกมาออกมาปุ๊บมันอ้าปากปุ๊บนี่มันกัดไว้แล้ว ทำตัวอย่างกับหมาบ้าหมาขี้เรื้อนอะ น่ารังเกียจ แล้วปากนะเหม็นเหม็น พูดอะไรนี่ไม่เข้าหูเลย กวนกวนมึงเลยมึงว่า อยากจะปาขี้ใส่ปากมันจริงๆเลย <laughs> ว่า ไม่ไหวจะเคลียร์ ให้เล่าเรื่องมันนะ เล่าทั้งปีก็เล่าไม่หมด มีให้เล่าทุกวัน มันรู้เรื่องคนอื่นทุกอย่างนะ ยกเว้นอย่างเดียวที่มันไม่รู้ มันไม่รู้ตัวเอง เรื่องคนโน้นคนนี้คนนั้นคนนั้นมันรู้หมดนะ แต่สิ่งที่มันรู้คือไม่ใช่ความจริง แต่อย่างหนึ่งที่มันไม่รู้คือมันไม่รู้ตัวเองอะ ตัวมันเองมันเป็นอย่างไรมันไม่รู้ และสิ่งที่มันรู้ของคนอื่นก็ไม่ใช่ความจริงด้วย โอเค ที่นี่บ่นเยอะแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย อย่าซีเรียสนะ อย่าซีเรียสนะ